กรมทางหลวงชนบทเข้าสำรวจความเสียหายถนนเลียบคลอง 13 อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีที่ทรุดตัวอย่างรุนแรงเมื่อวานนี้นะครับ ขณะที่เจ้าหน้าที่ก็ยังคงปิดการจราจร แต่ก็ยังพบมีรถยนต์จำนวนหนึ่งแล่นผ่านเส้นทางครับ รถยนต์ยังคงแล่นผ่านถนนเลียบคลอง 13 ฝั่งตะวันออกในพื้นที่ตำบลบึงน้ำรัก อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ที่เกิดการทรุดตัวตั้งแต่เมื่อวานนะครับ แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะติดป้ายเตือนให้หลีกเลี่ยงเส้นทางแล้วก็ตาม เนื่องจากเกรงว่าหากยังมีรถยนต์แล่นผ่านอาจจะเกิดอันตรายได้ ล่าสุดเจ้าหน้าที่เตรียมนำแท่นแบรีเออร์คอนกรีตไปปิดถนน เพื่อห้ามรถทุกชนิดสัญจรผ่าน ขณะที่นายพิศักดิ์จิตวิริยะวศินอธิบดีกรมทางหลวงชนบทเข้าตรวจสอบความเสียหายของเส้นทาง พร้อมระบุว่าสาเหตุที่ทำให้ถนนทรุดตัว เกิดจากระดับน้ำในคลองลดลงอย่างรวดเร็วทำให้ดินริมตลิ่งเกิดการทรุดตัว ประกอบกับถนนสายนี้มีปริมาณรถสัญจรผ่านจำนวนมากทำให้เกิดการทรุดตัวรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ขณะนี้ได้ประสานเทศบาลเมืองสนั่นรักในการปิดกั้นพื้นที่ และกรมทางหลวงชนบทก็จะเร่งซ่อมแซมถนนที่เสียหาย และหามาตรการป้องกันต่อไปครับ